แล้วแต่บุญเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นบุญมีบุญหลายสายยาวกะ มีโอกาสได้ฟอกไต
อ๋อ
กะสิได้ฟอกเพราะว่าเรา
อยู่มุกเนี่ยบ่คันว่าได้ฟอกนะ
อายุยี่สิบแปดปีเนาะพี่น้อง อยู่สวรรค์ก็มีหม่องฟอกไตบ่เจ็บใกล้ๆบ่ลิ้น้ปี่
โอ
แต่ข่อยคิดว่าเราน่าสิเป็นแบบน้ำท่วมปอดท่วมหัวใจเราพี่น้องมันมันท่วมเด้บ่มีกินทองใหญ่เด้
โดยโดย โดย
แต่คือจังอ่าผู้ใหญ่ใจดีที่เซากึมฮู้อย่างเส้นเอซาร่าอยากซอยชีวิตให้มีชีวิตมีลมหายใจอยู่ต่อจักมื้อหนึ่งสองมื้อหรือ เวลาสำได้กระสร้างเพิ่นก็มีความสุขที่เพิ่นได้เป็นผู้ซอยยินดีเนาะแม่นบ่
แม่นยินดียินยอมให้เราไปรักษา ถึงว่าจะปลอดภัยหรือว่าบ่ปลอดภัยก็เสี่ยงว่าซี้ซะ ดีกว่าเราบ่ไปรักษา กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกับบ่าวพามีเด้อพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมามื้อนี้บ่าวพามี มากับเอ้ยกึมเนาะพี่น้องเนาะมาอ่าพี่แหละพี่น้องเอ้ยสิเข้าไปหาสาวบัวเพิ่นผู้เพิ่นท้องใหญ่ท้องไข่หั้นแหละพี่น้องอ่ามื้อก่อนหันเนาะบ่าวพามีก็พาเพิ่นไปหาหมอกับเอ้ยกึมพี่น้องเอ้ยชวนเอ้ยกึมชวนบ่าวพามีไปนำเนาะไปหาหมอเลยกะทางคุณหมอเพิ่นกะเพิ่นก็ว่ากวดพบเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นน่ะเป็นโรคไตพี่น้องเอ้ยอ่าโรคไตระยะสี่แล้วว่าตอนนี้เพราะว่าในท้องเราคือมีแต่น้ำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ทางคุณหมอเพิ่นก็ว่าเป็นหยังคือปะไว้ดนแท้เพิ่นก็ว่าเนาะแต่บัดนี้พี่น้องเอ้ยทางเอ้ยกึม
สบายดีบ่าวพามีสบายดีเอฟ
โดย
ซี บ่าวพามีเด้อสบายดีคุณพ่อบุรีรัมย์เนาะเสือว่าเราต้องเบิ่งอยู่ตอนนี้เราว่าเราสิมาเลี้ยวแ
เบิ่งเบิ่งบ่โอ
<laughs> ม่นเพิ่นติดตามคลิปเฮาอยู่พอลืมเอาเครื่องขึ้นรถบ่เจ้าคือบ่เบิ่งเนาะข่อยกิน
้ โดย
เราไปเอาคือเก่าก่อน
มื้อนั้นน่ะเจ้าได้พบคุณหมอบ่มื้อนั้นน่ะ
พบพบคือยืนคุยกับคุณหมอเลยพอคุณหมอถามให้รายละเอียดแนะนำทุกอย่างใครเป็นคนพามาใครเป็นญาติเพิ่นว่าข่อยก็ว่า
อ๋อ
ข่อยก็ว่าเออข่อยเป็นผู้พามาว่ะเราก็อยู่แถวบ้านเดียวกันนี่แหละก็บอกหมอ
โดย
แต่หมอก็บอกอยู่ว่าคันว่าเป็นโรคไตเนาะก็คือฮู้ก็คือพี่น้องฮู้มันเป็นพยาธิเศรษฐีพี่น้องเอ้ยต้องได้ฟอกตลอดแต่ว่าในกรณีสาวบัวนี่คืออ่า เอฟ ซี คอมเมนต์มาแล้วว่าเราอายุยังน้อยยี่สิบแปดปีพี่น้องเอ้ยอย่างน้อยๆก็คือแบบว่าอ่าสิอยู่ได้อีกดนหั้นนะบ่เฮามีถ้าเกิดว่าเฮาเฮาเฮ็ดนะมันจะเป็นจังซั่นโอเคกลับมาเอาเครื่องพี่น้องลืมจะถามเขาว่าอันสาวบัวป้าไปโดนโพดได้พอมีเอ้ย้
โดย โอ
ถ้าสมมุติเราไปปัวตั้งแต่เฮาไปหาตั้งแต่เฮาพาสาวพิมพ์ไปขอนแก่นเนาะ
โดย
ส่วนเธอเห็นในคลิปนะเราเราก็สิบ่เป็นแห้งปานนี้แล้วเราได้กินยาเนาะตามตามหมอสั่งแพทย์สั่งยาถือกับพยานมันก็สิบ่ไหวปานนี้พอไปไทยนี่เพิ่นสิบอกเลยว่าผักหยังผลไม้หยังอาหารใดควรกินบ่ควรกิน อาหารใดที่มีประโยชน์แล้วก็บ่มีประโยชน์กับโรคไตเขาสิฮู้เบิดบ้านเขานะแต่ผัวสะบัวแล้วยังบอกว่าโอ้บ้านเฮาผัดพลงคนก็ว่ากินโลดมันมันสิขาดสารอาหารผัดว่ากินโลดบ่ผิดออกบ่ว่าบ่ต้องคาร่ำผัดว่าบางหม่องผัดว่าคาร่ำได้ผิดได้ผัดว่านี่
โดย โดย
จักสิพังความภายเรามันลดบ่ชัดเจนหรอเฮาบ่จักความเฮ็ดเฮ็ดหยังก็บ่ถือเอ้ยล่ะว่าโอ้ยจำพอจังว่าแล้วจำเป็นว่าขาดสารอาหารนั่นนะบ่เฮามีเหลืองเดี๋ยวนี้
โอ้
ก็คือเราไปมื้อนั้นเราใส่เลือดเด้
โดย
ใส่เลือดแล้วก็ใส่ยาหมอจะให้มาแล้วแล้วดูดน้ำออกทั้งหมดมื้อนั้นอยู่ไทยนั้นสี่ลิตรดูดอยู่ลาวก่อนสิไปเห็นมื้อนั้นน่ะสามลิตร
เลยเป็นเจ็ด
เจ็ดลิตรแม่นเจ็ดลิตร้
โอ ยังว่าใครแน่เนาะ
แม่นแต่เราก็เจ็บแห้งเจ็บบ่งนี่ตับบ่นี่บ่ลิ้นปีนี่เพราะว่าเราอาจสิเป็นแบบนั้นมันถ่วมปอดถ่วมไต
บ่ได้มีเสื้ออันอื่นบ่แทรกแซงบ่
การแนวอื่นก็ก็บ่มีตับก็บ่ได้ว่าคือจังกวดที่บ้านเฮาเพิ่นว่าหมอว่าตับแข็งตับหยังแต่ว่าหมอหมอไทยกวดก็บ่ได้ว่าว่าตับแข็งใด
โอ
บ่ได้มีว่าตับแข็งแม่น
้ เอาเดี๋ยวให้เพิ่นไปส่งเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ยพอดีว่าอันบ่าวพามีกับเอื้อกึมเนาะพี่น้องเนาะอันกำลังสิไปซื้อที่นอนให้ทางสะบัวเพิ่นเพราะว่ามีผู้ใหญ่ทางเสากึมพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้เสากึมกับบ่าวพามีนี่เป็นสะพานบุญให้เพิ่นซื้อที่นอนเพราะว่าสะบัว
เอาเครื่องผสมก่อน
ตอนนี้นะท้องเราใหญ่แฮงพี่น้องสะบัวเนาะอ่าดูดออกแต่โรงหมอลาวเฮาแน่แล้วก็ไปโรงหมอมุกดาหารก็ได้ดูดอีกพี่น้อง รวมเบิดก็เป็นเจ็ดลิตรพี่น้อง เพิ่นเป็นโรคไตเนาะพี่น้องเนาะไตอ่าระยะสี่พี่น้องเอ้ยที่ว่าปะไว้ดน เราเป็นนี่ก่อนแต่ว่าอันก่อนบ่าวพามีสิพาสาวพิมพ์ไปรักษาไปหาหมอเนาะพี่น้องเนาะเป็นถือว่าดนพอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย
มีอยู่บ่น้องบ่บ่บ่พอมีเตียงช่วยได้
เตียงนอน
ขอถามบ่เวียงกินนี่เล่าว่ามีอยู่ประมาณห้าแสนกีบแล้วว่าเตียงนะ
โอ
ประมาณนั้น้
เพราะว่าตอนนี้ก็สิพากันไปอันมอบเตียงให้เรา
แม่นกับ
เรานอนพื้นแล้วบ่คุมื้อนี้ฮะนอนเสื่อนอนพื้นแล้วแม่นบ่
กับเสือนอนแม่น แม่นอนพื้นแล้วเห็นไหบางเทื่อมันลุกขึ้นลุกโลกยากคือจะหูอะไรมันหนักท้องกับบ่แห้งเลยเนาะคือเวลาเราของน้ำมาอะไรไปอย่างเราเสียนก้นขึ้นนั่งเตียงรถสินะบ่มี
โดย แม่นแม่น
มันจะง่ายในการนั่งการลุกว่าซั่นซะมีบ่ห่านตัวนี้ห่านทางหน้าเราเคยซื้อเครื่องเฟอร์นิเจอร์ถ้าบ่มีก็สิบ่เวียงว่าเราว่าซื้อสองอันต่อสักกะเราค่ะบ่มีเพราะว่าคันถ้าเตียงใหญ่เลยเขาอย่ามันแพงนะบ่มี
โดย
แต่ว่าก็สิประมาณแบบบ่สี่ห้าแสน
อยู่หั้นนี่บ่
บ่ห่านตัวหน้าพู้น
สาเห็นเตียงแต่ละเทื่อน่ะมีแต่ร้านอันขายเฟอร์นิเจอร์ตัวนั้น
ตัวใดพอมี
ที่สองผัวเมียนะหั่นนะ
เป็นแม่นบ่
ภาคทางบางนั้น
ข้างนี่เห็นบ่
แม่น
ข้างปั๊บนี่นะอยู่บ่ไปเบิ่ง เบิ่งห้านตัวนี้ ห้านตัวนี้เคยซื้อเครื่องไปเฮือนน้องอ้อมเบิดหลายพันแต่ได้
โอ้
หลายหมื่นแต่ได้ แต่บ่แน่ใจว่าสิมีหรือบ่จะกินข้าวเช้าหรือบ่
กินแล้ว
กับเพียง
กินกับ แกงเขียด
ก็ตอนนี้ก็สิเที่ยงแล้วพี่น้องยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่กับบ่พามีนะ <laughs> มีบ่นอพระเจ้าเตียงบ่ได้ว่าเตียงหรูหราดอกธรรมดานั่งได้สะดวกสบาย มันจังสิง่ายเพิ่นว่า ใส่นองไม่ได้เตียงหรูหราแท้บัดนี้เนาะตัวนี้เนาะ ไม่ได้ตัวหรูสิบ่พามี
ลงไปทางมันก็บอก
ไป ถาม
บ่มีซ้ำบ่จัก นี่มันแพงพี่น้องเอ้ย
เออแต่ราคาถูก
มีบ่ มาซื้อบ่อนนอนเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เอาตัวนี้มันแพง อันนั้นก็จักราคาเท่าไหร่นี่มันคือสิแพงพี่น้องเอ้ย แหละอยู่เซโนแหละตอนนี้เนาะบ่พอมีก็มาสู่เซากึมพี่น้องเอ้ย
เจ้าข้าวอยู่หน้า
ตัวนี้ อ่า ตัวนี้หกพัน
หกพันห้ากับหกพัน
อ่านี่หมื่นสองห้าร้อย
หมื่นสองห้าร้อย
ถ้าเราหนักคุณมียาแล้ว
บ่มีร้านนี้พี่น้องเอ้ย
ไป
มีก็มันแพงเนาะ
แพงเนาะไปถามเอสลาก่อนว่าสิว่าได้ได งบเพิ่น
เอามาร้านที่สองพี่น้องที่นี่มันบ่มีเนาะ
ไกลกับนี่กับว่ามีปัญหาดอกแค่ เดี๋ยวน้องไปถามก่อนไปเข้าไปถาม เดี๋ยวน้องเราไปถาม ไปบุญซื้อไปให้เขาตัวได้ เอาไปเที่ยวตำรวจมี มาหาที่สองนะคะกับบักฟัง
ตัวนี้ถืออยู่ สามล้านสามล้านหก
สามล้านหก
มีแต่เตียงแล้วล่ะบ่
เด้อ
นอนไปทางเตียง
มันบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะแบบเพิ่นอยากได้ นี่มันมีตัวงามๆแล้วมันแพง ราคาหกเจ็ดพัน
ได้เคยนอนแล้วก็
พวกผู้ใหญ่เพิ่นว่าให้หาเอาตัวธรรมดา เราสิไปหาร้านใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย บ่มี สองร้านเลยบ่มี ตอนนี้ก็เอาราคาที่ว่า
มันประกอบได้
อืมเป็นไม้แผ่นเดียวมาเลยโผล่ขาพวกนี้
เจ็ดพัน หนึ่งร้อยพี่น้องเจ็ดพันเอ็ดเนาะ
มันแข็งเลยมาประกันนอน
โอ้ย
ว่าแบบอื่นบ่
สี่คนน่ะ
นอนแล้ว
มีเอ้อกึมก็เลยว่า
อ๋อประกันไหนแล้วเอาประกัน
โทรถามผู้ใหญ่ ว่าแบบอื่น
เนี่ยมันพอดีเลยเนี่ยน้องมันพอดีบ่บ่เนี่ยอันนี้เขาออกแล้ว
มันก็บ่อันนั้น
เนี่ยเป็นเสื้อแล้วไปใส่นอนได้เป็นสิบปีสามปีแต่เสื้อตัวเดียวผมพี่ฟังเลย ข้างนอก โอเคโอเคเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องถ่ายคลิปวิดีโอก่อนกับบ่าวมีเดี๋ยวน้องส่งคลิปวิดีโอที่ถ่ายคลิปก่อน
เดี๋ยวเขามากับบริษัทคลิปก่อน
อัดเกิดชายโปรโมทเลยเว้ยเนาะ
นะโปรโมทให้
เอออัดอัดออกมาเลย
เอาเดี๋ยวเขาสิมาเลยเด้อเด้อ
มากโลด
โอเค
โอเคพี่น้องเอ้ยเอยสลาเพิ่นกับน้องเพิ่นเป็นคนแบบมักละเอียดเรียบร้อยเพิ่นให้เอาตัวนี้ตัวนี้งามๆเพิ่น
แน่นหนาเลยเนาะ
แม่นแน่นะ บ่ธรรมดาได้บ่พอมีสี่ล้านพุ่นน่ะโอ้เจ้าเคยมีบ่ที่นอนสี่ล้านผู้ใหญ่ซื้อให้มาถามเจ้านี่
เดี๋ยว
โอ้ตาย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 ใช้เกือบไปกินหนึ่งไปแต่ละบ่มี
แหน่ที่หมดเกิบบาดนี่
มันเป็นประกอบได้เนาะพี่น้องมันเป็นไม้หยังอันสร้างว่าโปรโมท
เป็นไม้อลางเนื้อแข็งแหละไม้อลาง
อะไร เนื้อแข็ง ใส่อายุงานใส่ได้จักปีบ่ผมดู
สิบปีนี่หับประกันเลย
เออห้างอยู่วังข้างโค้งเลยพี่โบอยากโปรโมทร้ายเรา
ตอนหนาพันวันละ
ห้างเจซีเขารู้จักกันเลยพี่น้องเคยเคยมาซื้อเครื่องน้ำเพิ่นอยู่ แต่ว่าเนี่ยเพิ่นว่า
เดี๋ยวเขาสิขับขึ้นรถอะไรแหละ
เพิ่นว่ารับประกันเพิ่นมันบ่ฮักบ่เพง่าย
โอ้ยหับประกันเตียงใหม่
เตียงไม้ของคนลาวเฮ็ดผลิตเองมีเฟอร์นิเจอร์มีเฟอร์นิเจอร์ของเราตัว อ่าเป็นอันนี้เป็นของเอยซาร่าเนาะเอยซาร่าเอยหักสะพึ่งแหละทางอเมริกาพี่หน่อยเพิ่นเคยซอยเรืออันน้องอ้อมเคยเสือเรือน้ำน้ำเพิงน้ำน้ำพิงก็หลายคนเดียวเอง อาจจะว่าเป็นเงินกันหลายแสนหลายหมื่นหลายหมื่นเหรียญหลายแสนหลายบาทแหละสะพึ่งว่าผมเป็นเป็นเงินกัน ออกมาให้งามงานแบบเรียบกันพอมีพอมีงามบ่จ้าวะ
งาม
แบบว่าเรียบรู้มีเรียบรู้ดูดีมีสัญชาติตระกูลเหมือนน้องออนบอกเลยใช่ไหม
แม่น
คือไอ้ซาร่าเราหมักเราเป็นคนหมักหัวเตียงเกี่ยวเรียบๆพี่น้องเนาะแล้วเลือกเองใส่ใจเองเอาแบบนี้เราอะแล้วก็สนอนกับแบบนุ่มๆแบบอ่า แบบว่านอนแล้วสบายๆนะพี่น้องนะ ขอบคุณเอสลาเด้อเอสลาคนอยู่ดีมีแห้งเนาะ สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะขายร่ำรวย
อืม ประกอบนะ
เอ้ยเพิ่นว่าเฮ็ดจังได๋ซอกกึ่มเนี่ยมันจะเป็นหลอกเอาไปทำใส่แล้วซุกหลอกหลอกหลอกใส่มันมีหลอกของมันเด้อ เอสลาถามเด้เอสลาเราเราบ่มักบัดนี้อยู่อเมริกามันลายเลยเราอะนุ่มๆเรามันเป็นแบบเรามักแบบไม่ไหม้เรา ก็ตุกกระหมักเปียก มันนอนมันเบื่อ
น้ำมีคนเขียนเห็นหมดเลยนะ
ตีนมัน
ตีนมันเลยจะอยู่เบื้องตีนเบื้องนี้ได้ได้
อืม
ตัวนี้เบื้องหัวเบื้องนี้
เขียนบอกไปว่า
แม่นเวลาเขาซุปเบื้องหัวก็เอาใส่เบื้องหัวนะแบบ
เออ
ทางเทิงทางหัว
หัวกับท้ายมันคนละส่วนเคบอกเขามีจือซอย
แหมนะ อืม
เออสลาค่ะว่าจะได้สิประกอบเป็น
หัว
บ่ยากสบายมาก
หัวหน้านะฮะ หัว
ว่าใส่ตีนบ่ <laughs>
เออ
หัวใส่หัว
ว่าใส่หัว
ตีนเออ
ตีนกับซุปสตีน
เลือดไปเด้อ
คือคือคือใส่เกิบบ่พ่อพี่
สับสนเหรอ
แม่นแม่น
<laughs> เจ้าสิเอาอัน
เออโอเคไป ไป
เพื่อสิออกมาแต่ห้า
เดี๋ยว
เสื้อเพิ่นอย่างงามเลยพี่น้อง เพิ่นสิรุดให้เท่าไรเด้เนาะเพิ่นว่าอั่น เจ็ดพันเอ็ดบ่กี้นี่เพิ่นว่า นี่ก็งามๆพี่น้อง
ใส่กระดูก เอาดีๆเด้อ
มันบ่ตกบ่กึม
หมดล้อเป็นนักเนาะ
อ๋อยังสมัครเลย
หมดตกหมดตกทำไมต้องว่าหมดตก
เรื่องต้ม เอาคุณเอามาใส่
เพราะเขาไม่ได้กินหมูเสียเขาก็จะไปเขาไปเมื่อกัน อาจารย์สองโมงลูกเลยเขาทำลูกลูกคนห้องบอกเขาจะแบบ เขาก็อยากห้องแน่เลย
งามเนาะ
งามงามงาม สุดยอดสุดยอด
ที่นอนก็หกฟุตเตียงก็หกฟุตพี่น้อง
ว่าเขาปีนถึงเบื้องบนถึงเบื้องมันกับบนลม
เครื่องบะคามี่เขาฝากมาจากไทยอยู่ทะเลโคตรเกิด
ได้แล้วพี่น้องบัดนี้เอาขึ้นรถเรียบร้อยเนาะหาสองห้านพี่น้องกลับไปกลับมาสุดท้ายก็ได้เตียงอันนี้
กำลังแรงใจเนาะในการเก็บคลิปในไหนเนาะ ต้องอยากไปไปอยู่ไปอยู่
ตอนนี้เราก็ได้เตียงแล้วเนาะพี่น้อง เจ็ดพันเอ็ด บ่เออกึม
เจ็ดพันหนึ่งร้อยบาท ปกติมันเกือบหมื่นแต่เราลดให้เพราะว่าเขารู้จักกันกับเขา
โอ้
ก็เป็นเตียงที่แบบว่างามมันนะบ่มี
งามเนาะ
ถ้าในอ่าคนที่ว่าเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดขึ้นบ้านใหม่หรือว่าแต่งงานก็สิใส่เตียงแบบนี้แหละแบบเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
แมนแมน
จะเป็น feel นั่น
เอาให้แบบว่าดีเลยพี่น้องว่าง่ายๆกันเนาะ
แม่นเอาให้แบบแบบสุดใจเลยนะแบบอย่างดีแหละกะ
โดย
ใส่ได้แบบหลายปียาวนานพี่น้องเอ้ย
มันก็มาตรฐานแล้วมันก็คักกันนะแบบ
แม่นขนาดขนาดเซากึม
แบบ คือคือซื้อให้เฮาเองนี่แหละพี่น้องเนาะอย่าคือซื้อให้คนเฮานอนธรรมดาแบบคือบ่แม่นว่าซื้อให้ช่วยเหลือหั้นนะเนาะ
แม่น แม่นแบบมันสุดยอดนะบ่พอมี
โดยมันก็คักพี่น้องเอ้ยว่าเลือกให้เราตัวดีมันก็แน่นหนาแบบเราแฮ่ง
เดินนาถาวร
ท้องใหญ่ซ้ำเนาะมันก็สิสะดวกสบายเพราะมันนุ่มพี่น้องบ่นอนก็
คัน คันสิเว้านะบ่พอมีอันนี้เฮาบ่ได้แซงเนาะเฮาว่าตามความเป็นจริงเนาะ
โดย
ในความคิดของเอื้อยสาระนะถ้าอย่างน้อยๆเราขนาดเตียงงามๆราคาเราบ่เคยนอนน่ะนะเอื้อยสาระจัดการให้แบบว่าเอออย่างน้อยเราก็มีความสุขในชีวิตหนึ่งที่ว่าเราได้ได้นอนราคาแพงๆหรือว่า
โดย
ได้นอนเตียงแบบนี้เข้าใจบ่อันในความคิดเอื้อยสาระเข้าใจเออประมาณนั้นเราก็เลยเป็นคนเราเป็นคนแบบอ่าอยากให้ทุกคนมีความสุขเกิดมาในชีวิตสุดๆได้มีความสุขได้สัมผัสสิ่งที่บ่เคยได้อย่างนั้นเข้าใจบ่
โดยโดย โดย
อ่ามันจะเป็นแบบนั้นแบบหนึ่งของกำลังโหลดคลิป
เอาว่าไปต่อ
โดยแล้วก็คือเฮาก็เข้าใจความคิดเอยซาร่าเนาะว่าเซากึมสิเข้าใจความคิดเพิ่นแล้วว่าเพิ่นเป็นคนที่แบบอ่าอยากให้เราหันได้รับความสุขคือจังอย่างเช่นถ้าว่าเราเจ็บถ้าเราเศร้าเจ็บแล้วเราก็อยากให้สาวบัวได้ไปเที่ยวบ่ในชีวิตเราตาดกวางซี่บ
แบบเดียว่กับเมสซี่พิมพ์เนาะ
แม่น
คืออันแรกๆก็คืออ่าเอื้อยเซล่าเนาะพี่น้องเนาะผู้ที่ให้ชุมเฮาไปเนาะก็คือเนาะ
อืม อืม
เพิ่นก็ได้บุญหลายได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นช่วยเหลือชีวิตคนนี่เพิ่นมานี่ก็สาวบัวอีกเพิ่นก็ให้ชุมเฮาไปเนาะให้เป็นสะพานบุญให้เพิ่น
แม่น แม่น แม่นแม่นบ่พอมี
เพิ่นก็สงสารนั่นแหละแบบว่าเฮาอันอ่าช่วยชีวิตคนเนาะ
แม่น
คนเฮาแบบแบบเว้าง่ายๆเนาะพี่น้อง
คนใกล้ตาย
แม่นคนใกล้สิเบิดลมหายใจแล้วก็แบบ
อืม
มันแบบคิดบ่ทันหั้นนะคนแบบคิดอิหยังบ่ออกหั้นนะพี่น้องเลยเฮาแบบไปช่วยเหลือเขาเนาะแล้วบัดนี้เขาได้ชีวิตกลับกลับคืนมาอีกครั้งพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะว่าบ่าวพามีก็ยังจำได้เนาะพระอาจารย์เนาะเพิ่นก็พระอาจารย์อยู่แคลิฟอร์เนียเนาะเออคือเพิ่นเคยช่วยชาวพิมพ์เมซี่พิมพ์เพิ่นก็เคยเว้าว่าอ่านซุมเจ้าอ่านช่วยต่อชีวิตคนนี่ได้บุญหลายเพิ่นว่าแนวนี้แหละเพราะว่าคนคนแบบ
แม่น แม่น
แบบชีวิตเพิ่นใกล้สิเบิดลมหายใจเนาะอย่างเช่นคือแม่ชีพิมพ์แล้วก็ได้ต่อชีวิตคนพี่น้องเอ้ยกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งถึงว่าเพิ่นจะเป็นแบบใดก็ช่างเพิ่นว่าขอแต่ว่าเออช่วยให้ได้มีชีวิตใหม่
อืม แม่น แม่น
อันนี้ก็ถ้าว่าไผอยากช่วยเพิ่นเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะคือเคสของสาวบัว
โดย
ก็ก็ได้เด้อเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สิพาเพิ่นไปอันอิหยังซักยาบ่
สิไปซักยาแล้วก็ถ้าซักยาเซาแล้วเนาะถ้าเกิดว่าถ้าแล้วแต่บุญเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นบุญมีบุญหลายสายยาวก็มีโอกาสได้ฟอกไต
อ๋อ
กะสิได้ฟอกเพราะว่าเรา
อยู่มุกเนี่ยบ่คันว่าได้ฟอกนะ
อายุยี่สิบแปดปีเนาะพี่น้องอยู่สวรรค์ก็มีหม้องฟอกไตบ่คะมี
โดยโดย
มันเป็นโรงหมอนานาชาติน่ะนะที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดขึ้นมาใหม่มันก็ฟอกได้ถ้าคุณมีเงินน่ะ
ยี่สิบแปดบ่ลาวฮะ
แม่นยี่สิบแปดปีหนึ่งเด้
อืมแสดงว่าเรานี่เป็นไวอีหลีแสดงว่า
เออแม่นไวแล้วก็บ่ได้กินยาบ่ได้รับการดูแลแต่แรกๆก็เลยแบบมันจะเป็นจั่งซั้นแหละ
โดยเพราะว่าช่วงพาแม่ชีพิมพ์ไปอันผ่าตัดก็เราก็ยังเป็นใหม่ๆช่วงนั้นเนาะก็ยังตุ้ยพี่พี่น้องเอ้ยมาตอนนี้นี่หน้าโกนเพราะว่าเราบ่ได้กินข้าวช่วงมื้อ
แม่น คาลำ
โอ้มีแต่คลำแล้วก็
อืมแม่น
มีแต่เจ็บบ่นี้ก็คือเหมือนว่าอันอาการของเพิ่นโอ
เจ็บตับเจ็บใกล้ๆบ่ลิ้น้ปี่แต่ข้อยคิดว่าเลาน่าสิเป็นแบบน้ำท่วมปอดท่วมหัวใจแล้วพี่น้องมันมันท่วมเด้บ่มันกินท้องใหญ่เด้
โดยโดย โดยโดย
แล้วพอดูดน้ำออกมันยุบบัดนี้
โดย
มันก็เลยเจ็บเจ็บเวลาตีงเวลาหยังก็เจ็บจังซี้นะ
โดยนั่นแหละเนาะพี่น้องจั่งใดก็เบิ่งกันพี่น้องเนาะเคสเคสก็ถือว่าเคสนี้เคสของสาวบัวก็การที่ว่าเราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ร่วมกันเนาะพี่น้องก็บ่พอมีคิดว่าสิได้บุญได้พี่น้องเอ้ยผู้ที่เพิ่นช่วยมาเนาะสิได้บุญใหญ่พี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น อย่างน้อยแม่นอยู่อ่าบางคนเพิ่นอาจสิมีความคิดแตกต่างว่าโอ้ปัวก็บ่เซาดอกใช้เงินหลายเป็นโรคเศรษฐีก็แม่นอยู่แต่คะแนนว่าบางคนเพิ่นอยากมีภาระใจที่อยากช่วยต่อชีวิตเราอย่างน้อยๆเราอยู่ได้จักมื้อจักยามก็สร้างเนาะมันเป็นเอ่อความสุขทางใจหรืออยากสร้างบุญของผู้ใหญ่ความคิดของแต่ละคนมันก็บ่คือกันน่ะนะบ่มี
โดย
แบบบางคนผู้ใหญ่บางคนเพิ่นอาจสิแบบอยากสร้างเรือนสร้างศาลซื้อรถซื้อรางเป็นความสุขของเพิ่นเนาะที่ได้ช่วยแบบนั้น
แม่น
แต่คือจั่งอ่าผู้ใหญ่ใจดีที่เซากึมฮู้อย่างเช่นเอื้อยซาร่าอยากช่วยชีวิตให้มีชีวิตมีลมหายใจอยู่ต่อจักมื้อหนึ่งสองมื้อหรือเวลาส่ำใดก็สร้างเพิ่นก็มีความสุขที่เพิ่นได้เป็นผู้ช่วยผู้ให้
เอาคิดคิดอ่าคิดง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะคือสาวพิมพ์หั้นแหละ
แม่น
ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นเซ็นให้ซุมเราเบิดเลยเดะเนาะ
เซ็นมอบ
มอบมอบกรรมสิทธิ์เนาะ
มอบกรรมสิทธิ์ว่าว่าเพิ่นให้ว่าคันตายคันเป็นหยังมาก็บ่เอาสิทธิ์จุเฮาเพราะว่าเราก็สละแล้ว
แม่น เพราะว่าซุมเราก็คิดโอ้ว่าสาวกึมไว้คันว่าเพิ่นบ่รอดนี่ก็เราเราต้องรอบคอบก็ว่าเนาะก็ได้โทรเมื่อให้เพิ่นเขียนใบมอบกรรมสิทธิ์ให้
แม่นแม่น อืมเพราะว่าเราตอนนั้นเราอยู่ขอนแก่น
ว่า แม่น
แล้วเขาเตรียมสิผ่าตัดเด้เขาเตรียมสิผ่าตัดแล้วก็ถ้าว่าถ้าอยู่ในมือหมอถ้าว่าผู้ผู้เกี่ยวนี่
ๆโดย
อ่าล้มหายตายจากก็คือบ่ให้เอาโทษเอาหนี้เฮาเพราะว่าทางครอบครัวก็ฮู้ฮู้เห็นแล้วก็ยินดีแม่นบ่
แม่นยินดียินยอมให้เราไปรักษาถึงว่าจะปลอดภัยหรือว่าบ่ปลอดภัยก็เสี่ยงว่าซี้ซะดีกว่าเราบ่ไปรักษาเนาะ
แม่น
ถ้าว่าเราอยู่เรือนเราก็เว้าง่ายๆก็อ่าบ่ยังแหละพี่น้องเนาะถ้าว่าไปรักษาก็ไคแน่เนาะเป็นหยังก็เป็นอยู่นำมือแพทย์มือหมอก็หมดห่วงพี่น้องเอ้ย
อืม แม่นแม่น แม่นแม่น
นั่นแหละเนาะฉะนั้นเราก็เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งคือเคสของสาวบัวก็
แม่นกะ
น่าสงสารบ่าวพามีคิดว่าพี่น้องเอ้ยลูกก็ยังน้อยจักปีลูกนะ
ลูกเราอายุเก้าปี
โอ
เก้าปีเป็นค้นฉลาดดุนึ่งข้าวเป่าไผเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เป็นได้บ่ฮะมีเอ้ย
โดย แม่นแม่น
ข้อยยังว่าโอ้เบิ้นเจ้าเคยเฮ็ดเป็นแท้ว่าซั่นน่ะเซากึมก็ยังเฮ็ดบ่ได้เป็นเด้นึ่งข้าวเป่าไผยังเว้าหยอกเราอยู่เด้
เทืองบ่ผัวเพิ่นน่ะชื่อเทืองบ่หรือเฮือง
ชื่อผัวเพิ่นน่ะชื่อเรื่อง
เรื่อง
ชื่อลูกเพิ่นน่ะชื่อเปิ้น
เปิ้นพ่อเฒ่าเปิ้น
เปิ้นแม่น แม่น
โดยโดย
เฮาเฮ็ดนี่ก็คือว่าเฮ็ดเอาบุญพี่น้องเอ้ยเสื้อเอื้อยสละก็เว้าคือกันว่าเฮ็ดเอาบุญนำกันเฮ็ดเอาบุญน้องเอ้ยซึ่งเฮาก็เฮ็ดได้ส่ำนี้แหละพี่น้องส่ำพี่น้องเห็น
แม่นอยากช่วยเนาะพี่น้องหั้นแหละคือเพิ่นว่าบุญวาสนาพ้อกัน
แม่น
ถ้าว่าบ่มีเวียกบ่มีงานก็เว้ากันอยู่ผ่านมาก็กึมเนาะจักมื้อใดมื้อหนึ่งเพิ่นก็ว่าน้องเอ้ยเพิ่นว่ามันอาจจะมีเด้เพิ่นว่าเนาะเคสใดเคสหนึ่งอะนะเว้าเว้าบ่ฮอดเดือนจะว่าบ่
แม่น แม่น แม่นแบบคือลักษณะว่าเซากึมก็พักผ่อนแหน่แล้วก็แบบว่าเซาคือพี่น้อง เอฟ ซี รู้แล้วเซากึมแบบค้าขายเนาะค้าขายถ้าเห็นอันติดตามเซากึมตั้งแต่แต่แรกๆก็รู้ว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์เป็นแม่ค้าเที่ยวไปเที่ยวมาจังหวัดมุกดาหารกับอ่าสะหวันนะเขตเซากึมก็ไปๆมาๆอ่าแทบสิแบบว่าบ่ได้มาเฮ็ด
แม่น โดย
YouTube ปานใดบ่ได้มีรายได้หลักจาก YouTube สำหรับเซากึมแบ่งเวลามาเฮ็ดอันนี้ก็คือด้วยใจสงสารอีหลีจั่งได้มาเฮ็ดนะพี่น้องอืม
แม่นแม่น แม่นอยู่เนาะเราเว้าแนวนี้พี่น้องคือบ่าวพามีว่าแหละคนเราน่ะเบิ่งกันอยู่จิตใจเด้พี่น้องเนาะอ่าบ่บ่เบิ่งกันรูปลักษณ์ภายนอกเนาะข้างนอกเราต้องเบิ่งกันจิตใจอันนี้เราเข้าใจดีพี่น้องเพราะว่าเราเคยไปนำกัน
อืม อืมแม่น แม่นแม่น อือฮึ
แม่นอยู่เว้าเว้าง่ายๆก็เว้าแบบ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 เนาะแต่ว่าคนเรามันเบิ่งกันอยู่ใจพี่น้อง
แม่น อืม เขาเอิ้นว่าใจความจริงใจและก็จิตใต้สำนึก
โดย
ที่อีตนคนและก็สงสารคนอีหลีอีหลอจึงเฮ็ดได้เพราะว่าเฮากระทั่งสาวบัวบ่ได้มีก็สิเว้านี่เนาะพี่น้องครับไผสังเกตคือสาวบัวนี่ตั้งแต่กระแสตั้งแต่สาวพิมพ์เป็นกระแสจนบ่มีกระแสซึ่งเบิ่งเอาโลดว่าบ่มีไผเข้าไปหาเลยจนกระทั่งมื้อเราสิเบิดมื้อเขาพาไปหาหมอกับเจ้านะเราโทรมาขอความช่วยเหลือน่ะคืออ่าขนาดบางช่องเนาะสาวกึมบ่เว้าช่องใดโทรหาเราอะให้พาไปก่อนได้บ่อันนี้สาวกึมบ่เอ่ยชื่อไผเด้อก็ยังบ่พาไปนอกจากถามว่ามีเงินเท่าใดผู้ใหญ่ให้มาเท่าใดนั่นเขาปฏิเสธก่อนแล้วเขาถามเรื่องเงินก่อนแล้วพอมื้อนั้นสาวกึมกำลังสิไปเที่ยวปากเซเนาะมื้อนั้นเนาะกำลังสิไปเที่ยวปากเซ
แม่นแม่น โดย
แต่สาวกึมโทรขอความช่วยเหลือจากจากช่อง YouTube แต่เขาก็บ่ได้รับก็บ่เป็นหยังนั่นแหละก็เข้าใจว่าคำว่าคนเรามันต้องมีเงินหรือว่าผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องเขาเขาจึงไปนะบ่มี
โดย
อ่าประมาณนั้น
เอ้าจั่งใดก็สร้างเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ถึงว่าจะบ่มีแท้ๆก็เราก็เว้านำคลิปนี่แหละพี่น้องมันก็คือความจริงเนาะถ้าว่า
แม่น แม่น
ก็แล้วแต่ว่าถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นเพิ่นก็ช่วยพี่น้องเอ้ยถ้าว่าอันนั้นก็บ่เป็นหยังเนาะเราก็ในนามสะพานบุญนะพี่น้องเราก็เว้าในคลิปว่า
แม่น โดย
ในแนวที่ว่าพาไปหาหมอก็เราบ่มี
อือฮึ อืม
เนาะบ่แม่นว่าอยู่ๆแล้วเราสิพาเพิ่นไปโลดนะพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
ก็คือเราก็ขอความช่วยเหลือหั้นแหละครอบครัวเราก็คือเรารู้จักแหละพี่น้อง
อืม เราก็เป็นหนี้อยู่ห้าหกหมื่นตอนที่เราเอ่อตอนที่เราอิหยังเกาะ
อ๋อ มารักษายืมยืมนี่บ่
ก่อนสิแม่นแม่นก่อนเราสิเป็นนะแม่นแม่นก่อนเราสิเป็นน่ะเราก็เคยเคยเคยไปรักษามาก่อน
แม่นๆ เอาคือสองคลิปพร้อมกันเลย
มันมันโหลดตั้งแต่เช้านี่มันบ่ได้ <laughs> ก็เลยปล่อยลง
อ๋อ
เป็นคลิปที่ว่าบ้านนี่เป็นนางไปย่างอ่ะเบิ่งเขาเจ้าอันแห่ก็ลงไปซื่อๆพี่น้อง
โดย เอ้าสาพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็
เมื่อสกึมสิเอาออกคลิปตัวนี้
พบพ้อกันอยู่เรือนสาวบัวเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้มาซื้อเตียงแล้วก็เว้าโอ้ลมกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
จั่งใดไปพบพ้อกันอยู่เรือนสาวบัวอีก